อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนชัยณรงค์ วิทยาลัยเทคนิคนครโคราช วิทยาลัยสารพัดช่างนครราชสีมา เดิม อาจปิดภายในหนึ่งชั่วโมงหลังคุณไปถึง เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนชัยณรงค์ อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะ
ขับต่อไปอีก แปดร้อย เมตร
แปดร้อยเมตร เจ็ดร้อยเมตรก็เกือบกิโลนะ ทางรถไฟ ถนนเลียบทางรถไฟนะตอนนี้ ก็ไปถนนราชดำเนิน
อีกสามร้อย เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนราชดำเนิน
ตรงนี้หน้าค่าย หน้าค่ายทหารละ ค่ายใหญ่ ของโคราช ต้องรอไฟแดงก่อน
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนราชดำเนิน
ของเราเลี้ยวขวาก็ตามรถคันนี้ ไปได้เลยใช่ไหมเอ้ามันมีรถสวนมาได้ยังไง เฮ้ยรถไฟมา วิตายรถไฟมา
เดินทางต่อไปบนถนนราชดำเนินอีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
รถไฟมาอยู่ครับตอนนี้ รถไฟกำลังมา มันจะมี ระบบมอเตอร์อัตโนมัติ ตอนนี้รถไฟกำลังมา รอสักแป๊บนึงรถไฟกำลังมา รถไฟมาแล้ว ชึบชับชึบชับชึบชับ มีฝรั่งนั่งมาด้วย อ๋อเป็นขบวนเล็กๆ ขบวนเล็กๆเข้ามาจากไหนเนี่ยไป ปึ๊บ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  ต้องเลยไฟไฟแดงนี้ก่อน ไปเลี้ยวไปอีกไปอีกไฟแดง ไฟแดงนู่นไปไปไฟแดงนู่น แสดงว่าไฟแดงหน้านู่น เนี่ยเขาจะเลี้ยวเข้าวัด โอ้ยไฟแดงหลายไฟแดงแล้วก็ตรงไปอีก อ๋อนี่หน้าอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีถนนเส้นนี้ Google มันให้มาทางนี้นะ Google ให้มาในเมือง แต่ตอนขามา Google ให้ไปทางนู้นวัดสาราลอย ขามาขากลับ <laughs> มันไม่เหมือนกัน ขากลับก็อีกทาง ผ่าในเมือง เราต้องไปเลี้ยวนู่นถนนสองสองสี่ สองสองสี่ก็เป็นถนนที่ผ่าน หน้าเดอะมอลล์โคราชอะเนาะ เขาเรียกถนนสองสองสี่ ทันไหมสี่นาทีสามนาทีสองนาทีหนึ่งนาที อ่ะไม่ทัน ไม่ทันก็ติดไฟแดงก่อนครับ เข้ามาในเมืองไฟแดงมันจะเยอะ เพราะว่า ต้องรอให้คนข้ามใช่ไหม นี่ท้าวสุรนารีอยู่ตรงนี้ เขตห้ามจอดจะโดนล็อกล้อ เขตห้ามจอดจะโดนล็อกล้ออย่างนี้แหละครับ พอโดนล็อกล้อก็ต้องไปจ่าย จ่ายค่าปรับ ซึ่งมันจะมีค่าปรับอยู่ ปรับก็เข้าในป้อมนี่แหละครับ เข้าในป้อมคุยกันในป้อมป้อมกระจก เป็นตู้กระจกเล็กๆห้องกระจกเล็กๆสีดำ นะครับทุกที่ครับเป็นกระจกสีดำสีชา ก็รวมๆกันไปครับ ค่าปรับ ไปคันเดียวก็ได้มีอย่างนี้เหมือนกัน ก็ เป็นเวลาหากินเลยครับช่วงเวลาที่เขาห้ามจอด เขาก็จะเร่งมาล็อกล้อถ้าใครเผลอจอดไหว้ ท้าวสุรนารีเสร็จ ลืม ลืมเวลาเนาะ ลืมเวลาว่าเอ้ยเป็นช่วงนี้ช่วงชั่วโมงเร่งด่วนเขาห้ามจอดเนี่ย ก็เวลาเป็นเวลาแหละครับแต่บางทีเราก็ไปแล้วก็ไปเดินกว่าจะเดินกลับมาเนาะ มันก็จะมีเวลาที่ ไม่ทันด้วยแหละ แต่ก่อนที่เขาจะล็อกล้อเขาก็จะมีรถ รถประกาศ รถประกาศอ้อมก่อนว่าตอนนี้ ขอพื้นที่คืนใครที่จอดอยู่ก็ให้เคลื่อนย้ายรถของท่าน ประมาณนั้น แต่ส่วนใหญ่คนไปทำธุระช่วงเวลาคาบเกี่ยวมันมาไม่ทันอยู่แล้วล่ะ แต่ตรงนี้ก็จะมีปัญหาสำหรับ คนที่จอดรถ ก็จะถูกล็อกล้อ ก็เป็นชั่วโมงเร่งด่วนนี้ครับที่เขาไม่ให้จอด แต่เช้าเขาก็จอดกันเต็มนะครับ หลังจากเก้าโมงเช้าไปเนาะเขาจะไหว้มาไหว้มาอะไรเขาจะจอดเพื่อความสะดวก เอาความสะดวก ในการจอดเนาะเพราะไม่มีพื้นที่ในการจอด ส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นสวนหย่อมเนาะ ปลูกต้นไม้เห็นไหมครับปลูกต้นไม้ด้านขวามือของผมนี่ปลูกต้นไม้ ต้นไม้ก็เป็นธรรมชาติดีปลูกไว้แหละดี ก็จะมีต้นชังโคต้นอะไรนี่ ต้น ต้นไม้ใหญ่นะจะเป็นไม้ประดู่ อ่าเห็นไหมครับใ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 บประดู่ก็จะออกเป็นกลมๆแล้วก็เม็ดก็อยู่ตรงกลางใบเออตรงกลางดอก ครับเป็นเม็ดประดู่ ต้องเลี้ยวเลนนู้นหน่อย แสดงว่าเลนนี้ผมต้องเลี้ยวเลนนู้น
อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข สองร้อยยี่สิบสี่
สองสองสี่ครับ สองสองสี่ผมก็ต้องตีเลนไหนตีเลนนู้น แสดงว่าผมตีเลนผิด
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข สองร้อยยี่สิบสี่
ผิดไหมผิดจริงๆว่ะผมเข้าเลนผิด งานงอกเลย งานงอกแล้วผมเข้าเลนผิด
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข สองสองสี่ อีก แปดร้อย เมตร
อีกแปดร้อยเมตร แปดร้อยเมตรทางโน้น อ๋อตรงหน้าเทอร์มินอลถ้าตรงหน้าเหมือนเทอร์มินอลก็จะ ต้องตีเลนนี้ไว้นี่ ตีเลนไปขอนแก่น เราต้องดูป้ายขอนแก่นไว้นะที่นี้ ว่าเทอร์มินอลมันต้องตีเลนขอนแก่นตรงนี้ไฟแดงอยู่ ไฟแดงอยู่ข้างหน้าโน่นไฟแดงข้างหน้าโน่นเราจะตีเลนขอนแก่น เพราะเราต้องผ่านหน้าเทอร์มินอลไป เอ ซอยสวนมะพร้าว ไปซอยสวนมะพร้าว แสดงว่าไฟหน้านี่ผมต้องเลี้ยว เลี้ยวไหม ไฟแดงหน้ามันต้องเลี้ยวเลย เพราะข้างหน้ามันเป็นยูเทิร์นด้วย ต้องตีเลนนู้นด้วยเลย ส่วนเลนขวาจะเป็นเลนกลับรถด้วยมันจะมีปัญหา แสดงว่าเราต้องผมต้องตีด้านหน้านี้ ตีขวาไว้เลย แสดงว่าต้องตีขวาไว้เลย ต้องตีขวาไว้เลยตึ๊ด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  คันนี้ไปคันนี้ไปเสร็จผมจะตี ผมจะตีไว้เลยครับอ่าโอเค มันจะมีทั้งยูเทิร์นและมีทั้งไปขอนแก่น
อีกสองร้อยเมตร ใช้สองช่องทางขวาเพื่อเลี้ยวขวาที่ทางแยกนครราชสีมาเข้าสู่ถนนหมายเลขสอง
ถนนหมายเลขสองอยู่ทางนี้
ใช้สองช่องทางขวาเพื่อเลี้ยวขวาที่ทางแยกนครราชสีมาเข้าสู่ถนนหมายเลขสอง
หมายเลขสองเราก็จะไปทิศ ก็สองสองเลนกลางนี่จะวิ่งตรงไป ตรงไปสีคิ้วเนาะแล้วฝั่งนู้นก็จะมีรถรับส่ง เราก็ตีสองเออสิริให้มาตีเส้นนี้ สองเส้นขวา มันจะผ่านในเทอร์มินอลนะครับตอนนี้จะมีเทอร์มินอลที่เราขึ้นไปดูวิวของโคราช อ่ะตอนนี้ไฟเขียวแล้ว ไฟเขียวเราจะไปแล้ว เลนนี้ถูกต้องอยู่ มีหมีขายอะไรนี่ที่นี้ มีหมีขายอะไรเนาะ คงจะร้อนหน้าดูแหละอยู่ในชุดหมีเนาะ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองอีกหนึ่งกิโลเมตร
ถ้ามาตรงนี้คงไม่หลงแล้วล่ะครับ เพราะว่าผ่านเทอร์มินอลผ่านบิ๊กซีตรงไปนู่นครับแยกพีกษัตริย์ แยกพีกษัตริย์เราตีขวาไว้เลยเพื่อจะเข้าเลนด้านนอกคู่ขนาน เพื่อเข้าซอย ซอยสวนมะพร้าว ตรงนี้ก็นักเรียนกำลังเลิกพอดีก็จะรถติดเยอะ ตรงนี้ผมจะตีเลนกลางไว้ก่อนนะครับเพราะว่ายังยังไม่ถึงแยกพีกษัตริย์ แยกพีกษัตริย์พีกษัตริย์นี่มันมันเป็นชื่อของโรงแรม โรงแรมดั้งเดิมตอนนี้มันร้างไปแล้ว ตอนนี้เราก็เล็งเล็งพีกษัตริย์เลยว่าถ้าเห็นพีกษัตริย์ไกลๆเราก็ตีไว้เลยครับ อ่าเมโครมันบอกบอกว่าทางคู่ขนาน ก็ออกตรงนี้เลยก็ได้แต่มันจะรถติดมันจะยาว แต่เราก็นี่เล็งเล็งพีกษัตริย์ไว้แหละ ก่อนถึงสี่แยกเราก็ตีขวาไปเลย หรือจะตีไว้ตรงนี้เลยก็ได้ ตอนนี้ผมจะวิ่งเลนกลางก่อน
อีกสามร้อยเมตรชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสอง
อืมบอกให้ชิดขวาวิ่งหมายเลขสองตอนนี้ผมวิ่งมาแล้วล่ะ วิ่งมาจนผมจะชิดซ้ายแล้ว นู่นแมคโครนู่น ลิงแมคโครไว้ก็ได้ครับ ตรงนี้มันก็จะผ่าน ขนส่งใหม่ ก็กลับมาจากโรงเรียนหัวทะเลครับของในเมืองโคราช ตอนนี้จะกลับไป รถไปจอดไว้วิทยาลัยเพราะว่าหอพักผมไม่มีที่จอด พอจอดเสร็จผมก็จะเดินออกมา หอพักกรอุไรกรอุไรก็จะเป็น หอพัก ของอดีตผอ.ที่เขาเคยสร้าง เริ่มก่อสร้าง สารพัดช่าง ตั้งแต่พศยี่สิบสาม ผมเกิดผมยังเป็นเด็กอยู่เลยครับพศยี่สิบสาม ต่อมานี่ปั๊บ
ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสอง
เราก็ เราก็มาเลนนี้ไว้เลยอ่ะเลนนี้ไว้เลยครับ เพราะข้างหน้าน่าจะเป็นพีกษัตริย์แล้วล่ะ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองอีกหนึ่งกิโลเมตร
มีไหมเลนขวามีไหมเลนขวาสุดเลนขวาสุดมีไหม ตรงนี้เป็นเลนรถวิ่งไหมเลนขวาสุด ไม่มีรถมามีแต่มอเตอร์ไซค์มาให้มอเตอร์ไซค์วิ่งดีกว่า เพราะตอนนี้เรายังไม่เห็นแยกพีกษัตริย์ อันนี้จะผ่านแมคโครครับจุดใหญ่ๆจุดสังเกตใหญ่ๆผ่านแมคโคร แยกพีกษัตริย์น่าจะเป็นข้างหน้าครับเออข้างหน้าจริงๆด้วยงั้นผมก็ต้องตีเลนนี้ไว้
อีก สี่ร้อย เมตร ชิดซ้ายเพื่อวิ่งต่อไปยังถนนมิตรภาพหน้าบ้าน
ผมต้องเข้านู่นเออ ไปเลน เมกะโฮมกับเมกะโฮม ผมจะตีเลนนี้ไว้ถ้าไปข้างหน้าผมก็จะตี เรียบเข้าไป ไอออกทางคู่ขนานได้แต่เขาห้ามเลี้ยวขวา นี่ครับ ตึกพีกษัตริย์ ทาวเวอร์ อ๋อชื่อมันก็ลางๆอยู่ครับเห็นไหมครับว่า เขาเอาป้ายออก มันก็จะมี มีตัวหนังสืออ่านว่าพีกาซัส ทาวเวอร์ ก็เป็นโรงแรม ร้างไปเลย จากยุคโควิด ไม่มีคนมาเช่า โควิดก็ ปิด สามปีเต็ม สามปีเต็มดูสิครับ คนที่กู้เงินธนาคารมาก็ มามาสร้างโรงแรม พอไม่มีลูกค้ามาจะหาเงินไหนไปจ่ายธนาคารทีนี้ ก็
ชิดซ้ายแล้ววิ่งตรงต่อไปยังถนนมิตรภาพหน้าบ้าน
ก็ มีรถมาไหมมีมาอยู่ก็ชะลอให้ผมหน่อยอ่า
วิ่งตรงต่อไปยังถนนมิตรภาพหน้าบ้าน
นู่นรถ
อีกห้าร้อย เมตร เลี้ยวซ้ายหลังสี่แยกเจ็ดเอเลเว่นสาขาสวนมะพร้าว ศูนย์สี่ห้าห้าศูนย์ทางด้านซ้าย
ตรงนี้ก็สังเกตได้ มันจะมีสองสะพานเนาะสองสะพานสีเหลืองสะพานเหลืองสองอัน แล้วก็ สะพานที่สอง สะพานที่สองหลังสะพานที่สองมันจะมีซอยอยู่ ก็ให้เลี้ยวเลยหลังนะไม่ใช่ก่อนสะพานนะ คือหลังหน่อยเดียวแหละติดกันหน่อยเดียวแหละคือบันไดลงฝั่งนู้นอ่ะมันมันบันไดมันขึ้นฝั่งนี้เนาะ คือหลังบันไดแหละมันจะมีซอยอยู่ เราก็ขับรถชะลอชะลออ่ะมันจะมีเซเว่นอีเลฟเว่น แล้วมันจะมีซอยมะพร้าวจะมีป้าย
เลี้ยวซ้ายหลังสี่แยกเจ็ดเอเลเว่นสาขาสวนมะพร้าว
สารพัดช่าง
ศูนย์สี่ห้าห้าศูนย์ทางด้านซ้าย
แต่ป้าย ป้ายใหม่มันก็เขียนว่าวิทยาลัยเทคนิคโคราชอยู่ครับอีกห้าร้อยเมตรนะ แล้วก็เลี้ยวเข้าไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บซอยมันจะแคบหน่อย
อีก สามร้อย เมตร วิ่งตรงต่อไป
อืม เข้ามาทางนี้มันจะไม่ได้ผ่านหมู่บ้านทาง ทางฉัตรมงคล อ่า วิทยาลัยเทคนิคนครโคราชนี่จะติดหมู่บ้านฉัตรมงคล แต่ผมเข้าทางซอยมะพร้าวนี่ก็จะไม่ไม่ได้ผ่านหมู่บ้าน ทางจะแคบหน่อยนึงก็จะไปกันทางนี้ก็จะเลี้ยวไปผมก็จะเลี้ยวไปก่อนขอไปก่อนก็แล้วกัน ซอยมันจะเล็กหน่อยถ้ามีรถจอดอยู่ด้าน
วิ่งตรงต่อไปแล้วเลี้ยวขวา
ริมถนนก็จะจะจะหลบกันไม่ได้ ต้อง ให้คันนึงมาก่อน ก็ค่อนข้างอันตรายต้องขับรถอย่างระมัดระวัง วันนี้ก็ แบตเตอรี่ของ ตัวนี้ผมหมด ของแบตเตอรี่
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ผมต้องเอามาชาร์จ สิ่งที่ผมต้องเตรียมเอามาชาร์จก็คือ ปลั๊กไฟ ไฟสักสี่ห้าเต้าเนาะ เพราะว่าไอ้ตัวไอ้นี่ของผมมันจะมีอยู่ สามตัว ที่ใช้แบตเตอรี่ เป็นไร้สายเนาะ เป็นแบตเตอรี่ไร้สาย มันก็สะดวกดีครับ สะดวกดีในการใช้งานในการ เดี๋ยวนี้เขาก็คงมาหันมาอย่างนี้หมดแล้วล่ะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
เพราะว่าตัวมีสายมันก็คงเกะกะ ต้องหาสายอะไรเยอะแยะ แต่ถ้าเรา เป็นมีไร้สายแล้วมันใช้อึดใช้ทนมันก็น่าใช้ อ่าไม่ต้องนั่น แต่ผมเป็นช่างครับ ผมก็เปลี่ยนแบตเตอรี่เองได้ เพราะผมเป็นช่างไฟฟ้าช่างอิเล็กอยู่แล้ว ผมก็จะได้เปรียบคนอื่นหน่อย มีเอ่อมีองค์ความรู้ด้าน ไฟฟ้ากับอิเล็กอยู่ในตัว ผมรู้สองศาสตร์ในในในตัวเดียวก็จะจะได้เปรียบเขานิดนึง ในการ ซ่อมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ไม่ได้ให้ช่างไปซ่อมก็จะประหยัดเงิน ประหยัดเงินในครอบครัวได้ ตัวไหนที่ซ่อมเองได้ก็ซ่อม คาดว่าเขาคงไม่ใช้พื้นที่เนาะ เดี๋ยวผมจะจอดตรงนี้แหละที่ประจำผม วันที่แล้วนี่เข้ามา ซ้อมทำสนามซ้อมขับมอเตอร์ไซค์เพื่อความปลอดภัยเขาก็ใช้พื้นที่ เราก็จำเป็นต้องไป เคลื่อนย้ายรถให้เขา แต่ค่ำแล้วภาคค่ำคงไม่มีขับมอเตอร์ไซค์เนาะ งั้นผมจะจอดตรงนี้แหละ ถึงที่หมายปลายทางแล้วครับ สวัสดีครับ